ที่เราจะได้ยินได้ฟังบ่อย ถือว่า พรรษานี้ก็ได้ หมาเป็นครูกัน นอกจากได้พระได้อะไรแล้ว ก็เลยได้หมาเป็นครูที่สอน ให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง เราจะดูแล้วว่า อันนี้คือพูดกันนั่นๆเนาะ อย่าถือว่าหยาบนะ ถ้าเราเนี่ย เกิดมีใครสักคนมาด่าเราไอ้ชาติหมาเนี่ย คงไม่ต้องไปโกรธเขาแล้วล่ะ เพราะบางทีเราก็ทำตัวไม่ได้ต่างกับเขา ถ้าเรามองด้วยความเป็นกลางจริงๆเนี่ย เขากับเราก็ไม่ได้ต่างกัน อาศัยแค่ดวงจิตที่เหมือนกัน แต่ว่ากรรมวิบากต่างกัน เพราะงั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาเขาเนี่ยมาเป็นครูในการ ศึกษานิสัย ศึกษานิสัยใจคอ มองให้เห็นว่า สิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขากระทำเนี่ย เอ๊ะ เรามันมีในตัวเรา เรามีในตัวตนของเราหรือไม่ ยังมีแอบแฝงอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกหรือไม่นะ คราวนี้เราก็มาพูดถึงพฤติกรรม อย่างเจ้าที เจ้าพี เราจะเห็นอย่างหนึ่งว่า เวลาที่เขากระทำสิ่งใดผิดเนี่ย เราเห็นไหมว่าเขาจะมีพฤติกรรมลักษณะนิสัยแบบหนึ่งคือ เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่กระทำนั้นมันผิดหรือถูกนะ แต่เขาคิดอย่างเดียวว่า มันของของเขา ตรงเนี้ยที่ของเขา อันนี้ของของเขา นี่คนของเขา เขา เป็นเจ้านาย เขาเป็นผู้ดูแล ใครจะมายุ่มย่ามมาก้าวก่ายเกี่ยวข้องกับบุคคลของเขาของเขาไม่ได้ เขาจะมีความหวง ความห่วง เรียกว่าใครเข้ามาแตะนี่ก็คือพร้อมที่จะกระโจนใส่ ด้วยพฤติกรรมของเขา แล้วทีเนี้ยพอเมื่อเขากระทำไปแล้วเนี่ย หลายคนก็รู้ว่ามันมีผลกระทบ ยังไงบ้างกับคนที่มาปฏิบัติก็เหมือนว่าโอ้ต้องระแวงระวังคนที่มาทำบุญก็เหมือนไม่ค่อยไว้ใจ จะเดินไปไหนมาไหนรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต ความรู้สึกของเขาที่เขาเข้ามาแล้วต้องมาเจอกับอย่างนี้ กับสำหรับเจ้าเตี้ยนี่ใครเดินไปผ่านไปผ่านมาความรู้สึกก็เหมือนว่าโอ้ตัวนี้ไว้ใจได้ ตัวนี้เขานิสัยดีเนาะเขาไม่ทำร้ายใคร มันก็ความรู้สึกเหมือนว่าโอ้ ใครมามันก็ต้อนรับขับสู้ดีหมดเลย ไม่มีการ จะไป แง่งไปขู่ไปอะไรใคร ใครเดินไปผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกว่า สบายใจ เพราะงั้นเนี่ยพอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ใจเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหม เราอะมีความหวงความห่วง ความยึดมั่นถือมั่นหรือเปล่า ถ้าเรามีเนี่ยเราก็ไม่ต่างเลยกับเจ้าพีเจ้าที แล้วสิ่งหนึ่งนี่ ที่เห็นอีกมุมมองหนึ่งก็คือ เมื่อเขากระทำความผิดแล้วเนี่ย เขาจะเดินหาคนนั้นทีคนนี้ทีคนนั้นที หาดูว่าใครที่เห็นด้วยกับเขาบ้าง พอไปปุ๊บได้ขนม เขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ยมันถูกนะเขาไม่ผิดนี่ เขาไม่ต้องสนใจ พอไปเจอใครที่ดุเข้าใครที่ว่าเขาเขาก็เกลียดไม่ชอบไม่อยากเข้าใกล้ อย่างนี้เห็นไหมตอนหลังๆเนี่ยถ้ามาจับโซ่ปั๊บวิ่งหนีจุด เพราะเขาโดนแล้วคือเขาผิดและเราทำให้เขารู้ว่าตัวเขาทำผิด เมื่อเขาเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เขาก็จะมีความละอายและความเกรงกลัวรู้ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ไม่สมควรกระทำ แต่เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เขาไปหาคนนั้นทีคนนี้ที แล้วเขาได้รับคำปลอบโยน ได้รับคำที่เอาอกเอาใจ ได้เหมือนได้สิ่งที่ เราเหมือนว่าเราเมตตาแหละเราให้ความกรุณาเขาได้ความเมตตาให้ความรักความสงสารเขา แต่กับมุมมองของเขาเนี่ยเขามองว่าเขาทำถูก มันเป็นการยืนยันว่าการกระทำเหล่านั้นถูกต้องและดีแล้ว มันก็เลยกลายว่า พฤติกรรมเหล่านั้นยังคงอยู่ความยึดมั่นถือมั่นก็ยังคงอยู่ ความมีมานะทิฏฐิตัวตนก็ยังดำรงอยู่ต่อไป เพราะงั้นเนี่ย โอกาสที่ในการแก้ไขมันจึงเป็นได้ยาก อย่างที่อาตมาเคยพูดเรื่องของการลงพรหมทัณฑ์ของพระชนะนะนั่นนะคืออาตมาอยากให้เรียนรู้ว่า เมื่อคนใดคนหนึ่งเนี่ยเมื่อกระทำความผิดแล้วเรารู้ว่าสิ่งนี้มันจะเป็นการสร้างสมมานะทิฏฐิตัวตนแก่เขาให้เกิดขึ้นหนักยิ่งขึ้นไปอีก มีความยึดมั่นถือมั่น ยิ่งพอกพูนเข้ามากขึ้นไปอีกเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก เราหลายๆคนถ้าเราไม่ช่วยกันในการที่จะละลายพฤติกรรมคือทำให้เขาเห็นว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร มันก็กลายว่าเราก็เท่ากับส่งเสริมให้คนมีความมีมานะทิฏฐิเพราะงั้นเนี่ย เมื่อเราส่งเสริมให้ผู้อื่นมีมานะทิฏฐิอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกรรมเมื่อกระทำกรรมไปแล้วเนี่ย กรรมเหล่านั้นจะไม่ย้อนสนองคืนเรานั้นเป็นไปได้ยาก เมื่อเราส่งเสริมมานะทิฏฐิผู้อื่นได้ เราก็จะส่งเสริมมานะทิฏฐิแห่งตัวตนเองได้ นี่คือเรื่องของกรรม ก็เห็นไหมว่าพระองค์บอกแล้วว่าทำเหตุอย่างใดก็ได้ผลอย่างนั้น เราทำเหตุแบบนี้มันก็ต้องได้ผลแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยเราจะไปโทษใครไม่ได้เลยว่า ทำให้เรามีมานะทิฏฐิทำให้เรามีความยึดมั่นถือมั่นเพราะเราเป็นผู้กระทำเอง เราเป็นผู้ส่งเสริมเองเห็นดีเห็นงามเอง เพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เลยมองว่า กิเลสเนี่ยเขาทำงานยังไงรูปแบบไหน เรายังอย่างสมมติว่า ขยับจากหมามาเป็นคนเนี่ยดูได้มันแตกต่างไหม มาจะเปรียบเทียบให้ดู สมมติว่ามีปัญหาเกิดขึ้น มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น คนคนหนึ่งที่อยากจะ ทำให้ หลายๆคนมองว่าตัวเองนั้นถูกต้อง มองว่าตัวความคิดของตัวเองนั้นดีแล้ว ดีงามแล้ว การกระทำอย่างนี้แหละ ใช่แล้วเนี่ย เขาก็จะพยายามไปเข้ากับคนนู้นที คนนี้ที ไปคนนั้นบ้าง ไปคุยกับคนนู้นบ้าง คนนี้บ้าง พยายามอธิบาย พยายามที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ พยายามที่จะทำให้คนเห็นอกเห็นใจ สร้างมุมมองที่ ตนเองนั้นสวยหรู แต่ มุมมองของผู้อื่นนั้นผิดพลาด เป็นเรื่องที่เลวร้าย เห็นไหมว่าก็จะกระจายกระพือเรื่องราวต่างๆ ให้มัน ใหญ่โตขึ้น บางคนบางเหล่าที่เขา ได้เห็นอะไรทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็จะมองเห็นว่า เอ้ย เรื่องราวเหล่านี้มันไม่ตรงกันนะ อย่างเจ้าทีเงี้ย แล้ว บางคนพอไปหาคนนั้น เฮ้ย เขาก็ดีเนี่ย เขาดิกหาง เขาเข้าหา เขา สายตาเขาดีนะ เขานั่นอย่างนี้ อีกคนพออีกคนบอกว่า ไอ้เนี่ยมันดุ มันกัดคนนั้นมา กัดคนนี้มา ไอ้คนที่ไม่เห็นก็ไม่เชื่อ เพราะบอก เฮ้ย ตอนที่นี้มันดีนี่นะ แล้วก็โอ้ ก็ให้ขนมให้อะไร ทีนี้ก็กลายว่าเราก็ส่งเสริมทั้งคน เห็นไหม ทั้งคนทั้งหมากลายว่า ไม่แตกต่างกันเลย มาถึงได้บอกว่า โอ้ ถ้ามีใครมาด่าเราว่าชาติหมานี่ก็ไม่ต้องไปโกรธเขาแหละ เพราะเราเองก็ทำนิสัยไม่ต่างกัน ถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วถ้ามองด้วยความเป็นกลางแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า เขากับเราไม่ต่างกัน อย่างบุคคลที่ทรงในเรื่องของพรหมวิหาร ไม่ใช่ว่า จะดุจะตีไม่เป็นนะ จะโกรธเนี่ยไม่ได้โกรธแบบไอ้โกรธแบบอาฆาตพยาบาท แต่แสดงอาการโกรธให้รู้ว่ามันผิด สิ่งนั้นไม่ควร แล้วสามารถเป็นผู้ที่อุเบกขาได้อย่างแท้จริง เพราะอารมณ์ของผู้ที่ทรง อารมณ์ของพรหมวิหารนั้น จะมีครบถ้วนทั้ง4ตัว จะไม่ได้ขาดตัวใดตัวหนึ่ง เรียกว่าความรักมีความเมตตา มีความสงสาร มีความกรุณา มีความเห็นอกเห็นใจ มีหมด แต่เมื่อ มีสิ่งเหล่านั้นครบถ้วนแล้ว แต่ไม่สามารถทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งดีได้ อย่างหมาเมื่อไม่สามารถทำให้หมาดีได้นั้น ก็ถึงเวลาต้องดุ ต้องตี ต้องตักเตือน ต้องกระทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้รู้เนื้อรู้ตัวว่า สิ่งนั้นคือสิ่งไม่ถูก อย่างที่พระองค์เห็นไหมพระเจ้าเนี่ย ไม่ใช่พระองค์ไม่มีเมตตา ไม่ใช่พระองค์อ่ะ ไม่มีพรหมวิหาร แต่พระองค์กลับ สั่งให้พระภิกษุทุกรูปนั้นลงพรหมทัณฑ์ นั่นคือเห็นแล้วว่าบุคคลนั้นนี่ไม่สามารถที่จะสอนได้ ต้องช่วยกันให้เขาเนี่ยรู้สึกตัว อย่างหมาก็เหมือนถึงก็บอกมายกตัวอย่างหมาเนี่ยก็เพื่อจะให้พวกเราได้เห็นว่า พอเมื่อเขามีมานะทิฏฐิมากขึ้นเนี่ยมีความถือเนื้อถือตัวมากขึ้นมีความยึดมั่นถือมั่นในความคิดความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนั้น ถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยเราก็เท่ากับเราไปส่งเสริม ให้เจ้าทีเนี่ยมันมีความอหังการมากขึ้นมีความดุมากขึ้นเห็นไหมว่า จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่เป็นแบบนี้พอได้รับความเมตตาความสงสารจากคนมากเข้ามีแต่คนเกรงกลัวมันมีแต่คนเห็นอกเห็นใจมัน มันก็ยิ่งอหังการมากขึ้นเริ่มกัดบ่อยขึ้นเริ่มแสดงความเกรี้ยวกราดมากขึ้น เป็นคนที่ ใจคอโหดร้ายมากขึ้น นั่นจะโทษใครไม่ได้เราต้องโทษตัวเราเองว่าเราเองแหละเป็นผู้ส่งเสริมเราเองนั่นแหละเป็นผู้สนับสนุนให้เขาเลวให้เขาชั่ว เพราะงั้นเนี่ย เราจะไปโกรธไปเกลียดไปว่าเขานั้น อาตมาว่าเรามาหันดูตัวเราเองดีกว่าเรามาด่าตัวเราเองดีกว่า แล้วละลายพฤติกรรมการกระทำของเราจะดีกว่าที่เราจะไป จ้องที่จะแก้เขาจ้องที่เขาจะไปตำหนิเขาจ้องที่จะไปโทษเขาว่าเพราะเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่า เรื่องหมาหมาเนี่ยมันอยู่ในใจเราทั้งนั้นเลย พอพูดถึงหมาเนี่ยมาว่ากระทบใจหมดแล้ว เพราะงั้นบุคคลที่ได้ทรงเรื่องของพรหมวิหารนั้นมาจะพูดบ่อยมากว่า เมื่อบุคคลที่มีอารมณ์ทรงวิหารดี มีพรหมวิหารเป็นอารมณ์เนี่ย ศีลย่อมบริสุทธิ์ได้ง่ายเพราะศีลแปลว่าปกติ การทรงอารมณ์ของความรักความเมตตาความสงสารเกื้อกูลช่วยเหลือสงเคราะห์ เมื่อมันเป็นปกติมันก็เลยทำให้ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ง่าย เห็นถึงการว่าเราฆ่าเขาเขาฆ่าเรามันก็ทุกข์ ของเขาของเรา ใครขโมยไปมันก็ทุกข์ ยื้อแย่งแข่งขันพูดโกหกมดเท็จต่อเราเราก็ทุกข์เพราะงั้นเนี่ย เมื่อเห็นความเป็นจริงเหล่านี้แล้วเนี่ย บุคคลที่ ทรงอารมณ์เป็นปกติ เพราะการเห็น ทุกโทษเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความไม่เที่ยง เห็นถึงกฎของกรรมแล้วนั่นน่ะอารมณ์ของผู้ทรงวิหารจึงเต็มเปี่ยม จึงเป็นผู้ที่จะทรงอารมณ์ของพรหมวิหารได้ไม่งั้นเนี่ยพอเราไม่เห็น ความเป็นจริงเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวก็รักมั่งเดี๋ยวก็เกลียดมั่งเดี๋ยวก็ชอบมั่งเดี๋ยวก็ไม่ชอบมั่งมันก็จะแปรเปลี่ยนไปตาม ความชอบใจพอใจ แปรเปลี่ยนไปตามความอยากตามอารมณ์ ความรู้สึก มันจะไม่ได้มีความรู้สึกที่เสมอเหมือนและเท่ากัน นะแต่เมื่อใดที่บุคคลได้พิจารณาถึง ความเป็นจริงของธรรมชาติแล้ว ใจที่น้อมอ่อนลง จงมาเรียกว่ามาอยู่ด้วยความเป็นกลางเห็นถึงความเป็นจริงเหล่านั้นน่ะ นั่นแหละจะเป็นผู้ที่ทรงอารมณ์ของพรหมวิหารได้อย่างแท้จริง เพราะงั้นอารมณ์ของพรหมวิหารจึงไม่ใช่อารมณ์ของการมานั่งฌานแล้วก็แผ่เมตตาเฉยๆละ อันนั้นมันเป็นเพียงแค่เรื่องของการทำสมถะ แต่ เห็นไหมว่าสมถะเนี่ย เราทำอารมณ์ของพรหมวิหารเป็นได้แค่เป็นสมาธิ เดี๋ยวก็รักมั่ง เดี๋ยวก็โกรธมั่ง เดี๋ยวก็เกลียดมั่ง แปรเปลี่ยนไปเรื่อย เพราะว่าฌานเองก็ไม่ใช่ของที่เที่ยง แต่เมื่อใดที่เราใช้อารมณ์คิด ในการพิจารณาจนเห็นแล้วว่า โอ้ คนนี้กับคนนี้ไม่ต่างกัน หมากับเราไม่ต่างกัน เราก็เลวเคยเลวเหมือนหมาเนี่ย ความรักความเมตตาที่มีต่อหมามันก็จะมีมากขึ้น เห็นไหมว่าเราเข้าอกเข้าใจถึงตัวเราเอง เข้าอกเข้าใจถึงผู้อื่น เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มันก็จะลดการเบียดเบียนความอาฆาตพยาบาท ลดการทำร้ายซึ่งกันและกัน แล้วนั่นแหละถึงจะเป็นผู้ที่ทรงในอารมณ์ของพรหมวิหาร ก็ฝากให้พวกเราเนี่ย ได้คิดได้ตรึกตรองได้ทบทวน ไหนๆเราก็ได้หมาเป็นครูแล้วในพรรษานี้ก็ขอให้ได้ประโยชน์ ก็ขอให้พวกเรานั้นจงตั้งอกตั้งใจการประพฤติปฏิบัติเอาตัวเองให้รอด ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละ